น้อง โอ้ย บ่มี พี่น้องคะ มื้อนี้เฮากะ โอ้ยเนาะ มากินเฝอฮ้านที่สาวเอื้อยอันนั่งแอ่นผู้บ่าวมื้อนั้นน่ะแหละพี่น้อง ใผเห็นคลิปนั้นบ่ <laughs> ได้ผู้บ่าวในนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้ก็มานั่งกินเฝอพี่น้อง สนใจน้ำอีหยังอันนี้นั่นนะ โออิชิ กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยว บ่ ก๋วยจั๊บไปสองชามพี่น้อง ชามละ 15,000 โอ้ย อ้าว มันคือบ่คือกันซะ เครื่องปรุงเฮาก็จักมีครบหรือบ่ โอ้ย เมื่อยเด้ พี่น้องเอ้ย เพิ่งกลับมาจาก ออกแต่ป่า
ตอนนี้อยู่ที่ปากซ่อง น้ำสับปะรด หรือว่าน้ำบักนัด 25 เปอร์เซ็นต์
ชวนทงโนโออิชิ โออิชิแบบกระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ
กินอยู่
แบบนี้ยังไม่เคยกิน หนูจะลองกินแบบนี้ โออิชิแบบนี้บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ให้รีวิวว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย
นั่นเขาแล้ว
อ้าย
เป็นกระต่าหมากพี่น้อง
กระต่าหมาก
ไผของมัน แบบยุ่งกันบ่ได้เลยนะ
กระต่าหมาก
กระต่าหมากเฮาก็สิมีอันหมากนาวพี่น้อง
หมากนาว
แล้วก็มี มะนาวซีก แล้วก็
อิหยัง หึ
แจ่วหยัง
แจ่วหยังพี่น้องอันนี้
บ่เคยกิน
แม่นหยัง หึ อันนี้มีสองชิ้นครับพี่น้อง สองผาน แล้วก็สิมีผัก หมากพริกเนาะ โอ้ย อันนี้ก็เครื่องปรุงฮะ ก็สิมีน้ำส้มสายชู ซอสพริก ซีอิ๊ว อะไร
ลืมสั่งเอาเส้นหมี่ขาวเนาะ
แล้วก็มีในวัตถุดิบ กระเทียมเจียวนะไม่มีนะคะ แล้วก็พี่น้องเอ้ย มารีวิวร้านหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็มีสองจอกนะ อันนี้ก็มีหมากพริกผงกับหมากพริกเปียก
มีแป้งนัวอยู่
มีแป้งนัว ไม่มีชูรสนะคะ ต้องหาดูก่อน
บ่ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วเด้
มีแต่น้ำตาล พี่น้อง เฮาบ่เคยกินจักเทื่อ โออิชิแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่งไขฝาไปเมื่อกี้ น้ำทางในมันก็สิ เฮาแนมเห็นน่ะสิเป็นน้ำใสๆ เด้อพี่น้อง รสชาติก็จักสิเป็นจั่งใด ลองชิมกัน พี่น้อง มันคือบ่อันนั้นถึง รสชาติแบบเป็นโกดนั่นพี่น้อง ยังเป็นโกดคืออัน เป็นโกดแต่มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมองุ่นนิดนึง มีชาเขียวโซดา โอ้ มีโซดาด้วย เฉพาะแล้วจังซ่าพี่น้องเอ้ย เนาะ ลืมอ่านไหม เออ กดโซดานี่เองพี่น้อง มาแล้วค่ะ สีหน้าคุณอาแบบไม่เตรียมใจอะไรอย่างงี้ มีโกดโซดานิดนึงเนาะ
ปลาตัวคือฮ้อนให้หนู ทำไมมันร้อนอย่างนี้
มาแล้วพี่น้อง
มันเย็นบอก ถ่ายตอนน้ำกิน
พี่น้อง ได้เวลาซดพี่น้องเอ้ย อันนี้กะบางอยู่ พุ้นนะ
ให้มันเย็นก่อน กินบ่ได้ นี่คือก่อน
แล้วก็เพิ่งปรุงไปค่ะพี่น้องค่ะ
ทำไมยังกัน
หามายังกัน
มาหาเห็ดกัน
พี่น้อง ว่าตรงๆ มื้อนี้หามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย แวะอันอยู่หน้าน้องแคน แล้วก็เลยเข้ามาเล่นอยู่ปากซองนิดนึง สิพาสาวเอื้อยมาบ้องต้านะพี่น้อง
อยู่ด้วยกัน
โอ้ย ตับหยือ
บ่ ฮะ ใส่ห่าง
บ่ฮู้คือกัน ฮ้านเสริมสวยอยู่บ่อนใดบ่ ฮ้านเสริมสวยอยู่บ่อนใด โอ้ย
เจ้าฮู
นั่นสิมาเจาะหูนี่
เอา
เอาสิ คือบ่ซี้ไปทางนี้แน่
ได้เข้าตลาดอีก
ได้เข้าตลาดอีกติ โอเค พี่น้องกินค่ะ มันยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันยังฮ้อนพี่น้อง
แซ่บ
ในฮ้านคำกระบองหาย แต่ก็ซื้อคำเขาเจ้า ບໍ່ເຜັດ ນີ້ ບໍ່ເຜັດນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ຈະມາອັນໃຫຍ່ແທ້ບໍ? ໃຫຍ່ສັ້ນກໍບໍ່ແຊບປານໃດ.
ມີໄສ້ອີກແລ້ວ.
ອີຫຍັງອີກແລ້ວ? ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ທັນລຸກແຕ່ໄຂ້ຢູ່.
ຊິເປີດວ່າ ອໍ ຊິເປີດຮ້ານອັນໄວ້ຖ້າບໍ່?
ເປີດໄວ້ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຈອງລ່ວງໜ້າໄດ໋.
ມາຢູ່ຊັ້ນ.
ເປີດໄວ້ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ຈອງລ່ວງໜ້ານະ ຄັນຈອງກໍຢ້ານບໍ່ທັນຄືເກົ່າ.
ອັນທີ່ຈິງນະ ຂ້ອຍນະບໍ່ຢາກມາປານໃດຫັ້ນ ແຕ່ພວກສຽງດັງໆນະ ມັນຢາກມາ. ເອື້ອຍ ເຜົາເອື້ອຍແລ້ວບັດນີ້.
ເຜົາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຄຸນອາເທນຄ່ະ.
ມື້ໃດຊິມີດີເຈເນາະ ພາໄປແດ່ ພາໄປແດ່. ຍັງຊິວ່າຢູ່ 27 ມາ.
27 ມາ 28 ກັບນ້ອງນົກຂຽນ
ຂຽນຕໍ່.
ໂອ້ຍ <laughs> ຍັງບໍ່ທັນລຸກແຕ່ໄຂ້ເລີຍໄດ໋.
ຊ່ວຍฉัນທີບໍ່?
ເອີ ຊ່ວຍฉัນທີ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ວັນທີ 27 ມີອັນດີເຈມາຢູ່ຊິຕີ.
ດີເຈຫຍັງມາ?
ດີເຈຫຍັງມາ? ເອີ ຖາມ
ພີ່.
ອ້າວ ອ້າວ ເຊີນຊວນໝູ່ມາ ເພາະວ່າບໍ່ຈັກດີເຈມາ ຈັ່ງແມ່ນຊາດເດ້.
ເຮົາຕ້ອງໄປສືບເອງ.
ເນາະ.
ຂາແດນ.
ເຮົາວ່າດີເຈປູ ອັນດີເຈອັນນະ ດີເຈອັນນັ້ນ ສອງດີເຈນັ້ນເດ້ ດີເຈຫຍັງບຸ ສອງຄົນນັ້ນນະ.
ໄດ້ຍິນວ່າດີເຈປຸ້ຍ ກໍຊິແມ່ນ
ດີເຈປຸ້ຍແອນເຈມຈິນັ້ນນະ. ສອງດີເຈນັ້ນແຫຼະຈະມາ.
ກິນຍາກ.
ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືລໍໃຫ້ມັນເຢັນເດ້ຄັບພີ່ນ້ອງຄະ.
ໄປຄົນໜ່ອຍຕິ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊິມໄດ້ ປຸງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ຊິມ.
ພັກໄປກ່ອນ.
ຢາກຊິລອງ ຢາກຊິຮູ້ພີ່ນ້ອງວ່າ
ພີ່ນ້ອງຢາກຮູ້ລົດຊາດ. ມື້ນັ້ນນະກິນພໍແວບໆໆ ແລ້ວກໍເມົາແດ່ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ມື້ນີ້ມາໃໝ່. ມັນອອກສົ້ມໆນະ.
ໄປກິນກັບເຝີບໍ?
ຈັກ.
ບາງຄົນເຂົາກໍເອົາຖອກໃສ່ເຂົ້າປຽກໃສ່ເຝີເລີຍ ຂຽວ.
ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃດ໋ ອັນນີ້ນະ ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃດ໋.
ແຕ່ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ມີ ເຄີຍກິນຢູ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ຈັກຊື່. ມັນຈະບໍ່ແມ່ນແບບນີ້ນະ ເຄີຍກິນນະ ມັນ ອັນນັ້ນນະ ເຂົາເຮັດເອງໄດ໋ ແບບເຂົາເຮັດສົດໆເລີຍ ເຮັດສົດໆ ແລ້ວກໍເລີຍຕັກມາຊິມເບິ່ງ ເຂົາຈະຄ້ຽວ ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ຖ້າກິນເອົາ ບໍ່ໄຫວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມຮ້ອນ.
ເພິ່ນວ່າອັນນີ້ກິນຄູ່ກັບອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍໃສ່ ແລ້ວກໍຊິມີ ໂອ້ຍ ອີຫຍັງນີ້? ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ອື້ຫື ສຽງກັດ. ເອົາຮ້ອນທ້ອງຮ້ອນໄສ້ແທນເດ້.
ໃຫຍ່ສັ້ນ
ບໍ່ແຊບ.
ໃຫຍ່ສັ້ນແຕ່ເຜັດ.
ກະດຽວບໍ່ແຊບຊະ.
ເຜັດຄັກເລີຍ ເຜັດຕົວນີ້.
ເຜັດມາແຕ່ໃສ? ຕ້ອງຖາມອີກແລ້ວ ເຜັດມາແຕ່ໃສ?
ເຊ. ກິນແບບເຜັດໆ.
ເປັນຕາແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາແຊບແທ້ເດ້. ເອົາແບບເຖື່ອນໆບໍ່? ຕອນໄກ່ບໍ່? ຕອນໄກ່ບໍ່ນີ້ນະ? ຂໍເບິ່ງໃໝ່ດູ. ເຕັມຄຳ.
ມື້ນັ້ນນະ ມື້ນັ້ນນະ ມັນບໍ່ມ່ວນຍ້ອນມີອັນຄອນເສີດ.
ແມ່ນ ຄອນເສີດເຂົ້າມາ.
ແຕ່ແບບ
ພີ່ນ້ອງ ຂໍກິນຊະກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ອົດບໍ່ລົນທົນບໍ່ໄຫວແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ມາດູຂອງເຮົາຊິ ພີ່ນ້ອງຄະ ກິນອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລໍຄິດຕັງຄ່ະ. 43,000 ກີບ ຊາມລະ 15 ຊາມລະ 15,000 ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳອັນນີ້ປະມານຢູ່ 7,000 8,000 ຫຼືເປົ່າ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຈັດກັບແປດ. ນ້ຳອັນນັ້ນປະມານຢູ່ 6,000.
ຢ່າມາຫຼືເປົ່າ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ອໍ ນີ້ກໍຂໍໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງຄ່ະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫວັດດີຄ່ະ.